แชร์สกินแคร์ night routine กันนะคะ ดูแลผิวสไตล์เกาหลีเลยให้มาเป็นแบบสิบอย่าง
ด้วย essence essence เสร็จแล้วน้ำตบน้ำตบแล้วน้ำตบตามด้วยเซรั่มเซรั่มเสร็จแล้วก็ตามด้วยเจลเจลเสร็จแล้วตามด้วยครีมแล้วก็ครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็
อยากไปเล่นสงกรานต์เพราะว่าอะไรอยากโดนปะแป้งแค่นั้นเลย การเล่นสงกรานต์ที่ใต้แบบใต้กว่านั้นชนบทนิดนึงก็คือสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาป่ายาง ถนนก็จะมีแบบต้นไม้ใหญ่ที่แบบลุ่มๆลืมๆแล้วก็จะมีแบบกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม แล้วคือพอดักอ่ะก็คือแบบเราต้องเปิดกระจกลงแล้วแบบแล้วแบบเมามั่งดื่มมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือพ่อฉันแกล้งเหยียบเท้าคนที่ดัก ไอคนนั้นก็ไม่ยอมเว้ยแล้วแบบเข้ามาหาเรื่องล่วงเหยียบเท้าแล้วพ่อบอกว่าเออล่วงโทษนะโทษนะอะไรเงี้ยอะไรพูดใต้ไม่เป็นว่ะแล้วคือไอคนนั้นอะไม่ยอมคือจ้องจะหาเรื่องแบบจะเอาให้ได้อะเข้าใจ feel คนใต้ปะถ้าสมมติว่ามึงทำกูก่อนอะกูไม่ยอม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง MaryJane channel ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมฉันมาแบบในชุดนงชุดนอน เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วสามทุ่มครึ่งนิดเนปกติดิฉันก็แบบไม่ค่อยได้นอนเวลานี้สักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ต้องอัดคลิปก็เลยแบบว่า ก็ได้ทำนอนเร็วนิดนึง <laughs> วันนี้นะคะเจนก็จะมาแชร์สกินแคร์ night routine กันนะคะ บอกก่อนว่าเจนเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยใช้สกินแคร์มากเท่าไหร่นะคะ มันก็อาจจะแบบมีเยอะ เดี๋ยวให้ดู นึงไม่เยอะเท่าไหร่ ไอ้นี่มาจากไหน เออช่างมันจะเริ่มบำรุงกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าผิวมันเริ่มมันแห้งแล้วนะ ไม่ได้หรอกต้องเริ่มกันเลยนะคะโทนเนอร์นะคะจะจะใช้เป็นโทนเนอร์ของ Plantnery นะจ๊ะตัวนี้นะ ก็จะช่วยในเรื่องของ สิวแล้วก็รูขุมขนบ้างนะคะ แล้วก็พวกรอยอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะก่อนที่เจนจะมาใช้โทนเนอร์อ่ะไม่ได้ใช้โทนเนอร์มาก่อนเลยจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักโทนเนอร์เลย ดูแลผิวจริงๆจังๆเลยก็คือปีที่แล้วนะคะอยากจะมาดูแลผิวให้มันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเจนอะชอบหารีวงรีวิวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอแบบว่าดูแลผิวสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็จะ list ให้มาเป็นแบบสิบอย่างที่แบบว่าควรบำรุงก่อนนอนล้างหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วแบบด้วยโทนเนอร์โทนเนอร์เสร็จแล้วก็
ด้วย essence essence เสร็จแล้วน้ำตบน้ำตบแล้วน้ำตบตามด้วยเซรั่มเซรั่มเสร็จแล้วก็ตามด้วยเจลเจลเสร็จแล้วตามด้วยครีมแล้วก็ครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็อะไรอีก
ซึ่งแบบสิบอย่างนี้ฉันตุยกว่าจะได้นอนเลยก็คือแบบว่าปาไปแบบสองสามชั่วโมงแน่เลยแม่พักก่อนก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะใช้เป็นน้ำตบ อืมฮาตุ Hatomugi Skin Conditioner นะคะเป็นน้ำตบที่ว่าถูกและดีนะแม่ นี่มันจะเป็นน้ำแบบน้ำขุ่นๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เฮ้ มันหยอแม่ เจนถ่ายช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วทุกคน แล้วก็ลงอาจจะแบบว่าช่วงสงกรานต์พอดี ช่วงสงกรานต์เป็นอะไรที่แบบว่าเจนชอบมากเลยนะ มันเป็นเทศกาลที่แบบว่าเฮ้ยมันอยู่ก็ชอบนะ เดี๋ยวเจนจะบอกท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ว่าเออใช้อะไรไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า เออเดี๋ยวจะเล่าไปเมาส์ไปลงไปมันไม่ได้ไง คือแบบช่วงเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย พ่อเจนอะชอบพาไปบ้านพ่ออะถามว่าไปเล่นสงกรานต์เหรอ เปล่า ดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นสงกรานต์เลยตอนเด็กๆนะ เพราะว่าไม่ไม่อยากเปียก ฉันไม่ชอบเล่นสงกรานต์เอาง่ายๆเอางี้ พอโตขึ้นอะก็คืออยากไปเล่นสงกรานต์เพราะว่าอะไร อยากโดนปะแป้งแค่นั้นเลย แล้วคือเล่นสงกรานต์ครั้งแรกคือตอนม สี่ ก็คือพี่ปั๊บไป ก็แบบหนุ่มปะแป้ง อืม ได้ปะแป้งหนุ่ม เออ ได้สาดน้ำ <laughs> เออ ก็ไปเล่นได้แบบว่าสองสามปีก็แบบไม่ได้เล่นเพราะว่าแบบพาไปอะก็คือไม่ได้ว่าง อย่างที่บอกว่าเออไปบ้านพ่อใช่ปะแล้วก็ทีเนี้ย พ่อก็จะพาไปแบบไปไหว้ญาติญาติไปสังสรรค์กับญาติญาติการเล่นสงกรานต์ที่ใต้แบบใต้กว่านั้น คือเจนอะตอนนี้อยู่ชุมพรใช่ปะแล้วก็ไปบ้านพ่อที่พัทลุงซึ่งมันอยู่ใต้ไปอีก เจนว่าเออคนแถวนั้นอะเขาเล่นแบบเล่นน้ำสงกรานต์ที่แบบ เป็นกลุ่มใหญ่ๆมาก จะเป็นแบบว่าชนบทนิดนึงก็คือสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาป่ายางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบริมถนนก็จะมีแบบต้นไม้ใหญ่ที่แบบลืมๆๆแล้วก็จะมีแบบกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มสองข้างทางอะเออเล่นน้ำแล้วก็ทีเนี้ยแล้วคือโดนดัก แล้วคือพอดักอะก็คือแบบเราต้องเปิดกระจกลงแล้วแบบให้เขาแบบทักทายหรือว่าแบบโดนปะแป้ง แล้วคือแบบดักไม่พอนะ ก็คือจะมายืนเต้นอยู่ข้างหน้ารถแล้วแบบเมามั่งดื่มมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ใช่มีแค่กล่องเดียวไง มันเป็นประมาณสองกล่อง เจอรถน่ะจะต้องเรียก แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือพ่อฉันอะแกล้งเหยียบเท้าคนที่ดัก หล่อน พ่อฉันอะพ่อฉันสาดมากเลย พ่อฉันอะแกล้งแบบว่าเหยียบเท้าไอ้ผู้ชายที่มามาเต้นข้างหน้ารถอะไอ้คนนั้นก็ไม่ยอมเว้ยแล้วแบบเข้ามาหาเรื่อง ไม่ใช่เข้ามาหาเรื่องหรอกเข้ามาแบบว่าโอ้ล่วงล่วงล่วงเหยียบเท้าแล้วพ่อบอกว่าเออล่วงโทษนะโทษนะอะไรเงี้ยอะไรพูดใต้ไม่เป็นว่ะแล้วคือไอ้คนนั้นอะไม่ยอมคือจ้องจะหาเรื่องแบบจะเอาให้ได้อะเข้าใจ feel คนใต้ปะถ้าสมมติว่ามึงทำกูก่อนอะกูไม่ยอม แล้วคนนั้นอะก็รู้สึกจะเมาเมาจะแบบเกริมเกริมพ่อก็รู้สึกว่าเออไม่ดีแหละแต่ก็โชคดีที่แบบว่ามีลูกหลานของญาตินะคะมาห้ามไว้ว่าแบบเออเนี่ยขอได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นญาติกันเขาก็เลยโอเคให้ไป แล้วคือมันรู้ทีหลังว่าพ่อแกล้งเหยียบเท้าเข้าใจ feel ว่าคือแบบมีธุระต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมายืนเต้นมายืนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเออมันจะโดนจริงฉันอยากจะบอกเลยก็คือคนใต้อะเขาไม่ยอมนะจริงแล้วคือเขาอะพวกเยอะ ก็เลยแบบว่าเออมันมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นนะก็คือยืนออกเลยแบบว่าพร้อมพร้อมปวกมามาเหยียบเท้าเพื่อนเราอะไรเงี้ยไม่ได้อยากใส่ วันนั้นก็คือเป็น topic ของเรื่องเลยว่าโอ้ <laughs> อย่าไปหาเรื่องเขาเด้อ แล้วพักหลังๆอะก็คือโอเคไปจ้า ไปจ้ารู้แล้วน่าจะรู้แล้วว่าเออคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยเรามาหือสิเออคนใหญ่คนโตว่าไม่ได้ แต่เหตุการณ์ที่ฉันเล่าเมื่อกี้คือความจริงนะทุกคนเอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะแค่ได้เห็นว่าแบบเพื่อนๆลงรูปเล่นสงกรานต์ก็คือสนุกแล้วอะ <laughs> จริงๆเพราะว่านี่เป็นคนที่แบบไม่เล่นไงแล้วได้เห็นเพื่อนเล่นละเออเราก็สนุก เออว่า เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะแรกก็คือเป็นโทนเนอร์จริงๆแล้วอะโทนเนอร์ก่อนที่จะมาใช้นี้นะ เจนก็ใช้สองตัวนี้มาก่อนแตกต่างกันไหมแตกต่างกันมากเพราะว่าอันเนี้ยให้เรื่องของความชุ่มชื้นส่วนอันนี้คล้ายๆกันกับตัวนี้ตัวเนี้ยจะดีหน่อยที่มันมี เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ นะคะส่วนน้ำตบนะคะเป็นของถูกและดี eye cream จะใช้เป็น เอ่อ เอ เอช ซี มันจะช่วยให้แบบว่ารอบดวงตาแบบว่าชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องความคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเจนไม่รู้นะ เพราะว่าเป็นคนนอนดึก eye cream ร้องไห้เลยว่านอนร้องไห้อยู่ในกลุ่มว่าเจ๊แกนอนดึกทุกคืนตัวต่อมาเมื่อกี้เจนใช้เป็นของ KARA Skin นะจ๊ะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของให้ผิวกระจ่างใสพวกจุดด่างดำรอยสิวฝ้ากระอะไรเงี้ยให้มันดูจางลงนะคะเจนใช้แล้วชอบมากเพราะว่ามันเออมันจางลงจริงๆนะคะมันแบบผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆอุ้ย ข้ามก็คือลงโทนเนอร์ลงน้ำตบแล้วก็ลงตัวนี้นะคะเป็นตัว essence ของเซวานะคะเจนเคยรีวิวคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็ไปหาดูรีวิวได้เนาะจะช่วยในเรื่องของรอยแดงก็คือจะดูแลทุกปัญหาผิวเลยก็ต่อมาคือจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็น Aloe Vera Gel ตัวนี้ก็คือใช้ดีมากช่วยในเรื่องสิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะจ๊ะส่วนตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวที่แบบว่าเลิศมากนะคือแบบทาคืนนี้คือตื่นขึ้นมาคือสิวยุบเลยอันนี้คือพูดจริงใช้มาแล้วหลายหลอดนะคะก็คือดีก็เมื่อกี้เจก็ใช้ เป็นนี่เลยก็คือ นี่เลยเป็นเซตนะคะ เป็นของ Hatomugi นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจล ตัวนี้ก็จะเป็นตัว milk นะคะ เนื้อก็คือจะแตกต่างกัน แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นก็อันนี้จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า อยากจะบอกว่าเอามาใช้เป็นบำรุงผมได้ด้วยนะ เพราะว่ามันใช้ได้แบบหลายสิ่งหลายอย่าง everything ตั้งแต่แบบหัวจรดเท้าจะมาทาผิวก็ได้ เพราะว่าเขาให้มาในปริมาณที่เยอะมากทุกคน จะมาทาหน้านี่ก็คือแบบเป็นปีนะกว่าจะหมดอ่ะ เอาจริงๆกระปุกเนี่ยเจนซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ยังไม่หมด เนี่ยยังเหลือน่าจะได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สกินแคร์ที่น่าจะก็ใช้หมดแล้วนะคะ ก็มาถึงสกินแคร์ปากกันค่ะ นี่เลยนะ ตอนแรกอะเจนใช้ตัวนี้ แล้วปรากฏว่ามันดี นี่ใช้หมดไปแล้วหลอดหนึ่ง ก็เลยมาต่ออันนี้ แล้วก็เขามีน้องๆมาด้วยก็คือเป็นอันนี้ อันนี้อยากจะรีวิวมาก เพราะว่า texture มันต่างกัน มันจะเป็นแบบเนื้อครีมแบบนี้ เห็นปะ เหลว เวลาทาลงปากอะ มันไม่ได้เหมือนทา balm มันเหมือนกับทาครีม มันไม่ มันไม่ได้เหมือน balm เลยนะ ให้ความชุ่มชื้นนะ เอาดีว่าไม่ได้ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เจนแชร์สกินแคร์ในวันนี้นะคะ ก็มันก็มีหลายอย่างที่เจนเคยรีวิวไว้ในเพจนะคะ ก็เดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เผื่อสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วแบบว่าอยากจะเข้าไปอ่าน ก็เดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือจะต้องแบบว่า ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการทำคลิปเลยเหรอแม่ แต่คือตัดมาก็คือเหลือสิบนาทีอะไรเงี้ย ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจนนิดนึงนะคะ หรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้ทำไมมาแปลกทำไมพูดสุดในนี้ ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ บ๊ายบาย สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานจะรักสุดใจ